วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายประณพ ธานี หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดนครพนม นางสาวอุไรวรรณ สิทธิโส หัวหน้าส่วนยุทธศาสตร์การเกษตร พร้อมด้วยพนักงาน ลงพื้นที่พบกลุ่มเกษตรกรที่ได้ขึ้นทะเบียนกลุ่มเกษตรกรไว้กับสภาเกษตรกรจังหวัดนครพนม ได้แก่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรผสมผสาน เชิงท่องเที่ยววิถีชุมชนคนภูลังกา ตำบลนางัว อำเภอบ้านแพง และติดตามขอรับการสนับสนุนระบบสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ที่เคยขอรับการสนับสนุนจากกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน เมื่อครั้งที่แล้วพร้อมรับฟัง ปัญหาความต้องการของกลุ่ม และผลักดันกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรผสมผสาน เชิงท่องเที่ยววิถีชุมชนคนภูลังกา เป็นชุมชนการท่องเที่ยวที่คงไว้ซึ่งอัตลักษณ์ของตนเองเพื่อพัฒนาชุมชน และสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรต่อไป